ก็สวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง TOS CR เขาว่าผมบ้ารถเหมือนเดิมนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนแบตเตอรี่รถนะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งมันได้หมดแบตมันได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่สตาร์ทให้ดูครับ ไม่ติดเลยนะครับ นี่ครับ หมดเกลี้ยงนะครับ ก่อนที่ผมจะ พาทุกคนไปเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนไปด้วยอธิบายไปด้วยนะครับ ว่า <coughs> ข้อเสียของมันที่ ข้อเสียของมันนะครับ ที่แบตมันหมดบ่อยๆหรือว่า บางคนไม่ค่อยเช็คแบตเตอรี่นะครับ ข้อเสียของมันเลยก็คือว่า รถเรา เกิดแค่ทุกรุ่นครับรถหัวฉีดนะครับ ถ้าเกิดว่ารถหัวฉีดใช่ไหมครับมันแบตหมดบ่อยๆข้อเสียของมันเลยก็คือว่า หนึ่งสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ ติ๊กตัวนี้ครับใต้ถังน้ำมันครับ มันอาจจะเสียหรือว่าพังได้นะครับผมเพราะว่ามันใช้ระบบไฟฟ้าฉีดจ่ายน้ำมันครับ ส่วนระบบไฟฟ้ามาจากไหนก็คือมาจากแบตเตอรี่นี่ครับก่อนที่เราจะสตาร์ทครับ รถหัวฉีดนะครับแทบจะทุกรุ่นครับ ส่วน ผมจะมาเปลี่ยนเลยครับแบตจะอยู่ใต้ตรงนี้ครับ ใต้เบาะคนคนขับนะครับเราก็ใช้ประแจ L ขัน ใต้เบาะออก แบตมันอยู่ใต้นี้นะครับ ก็วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับผม สามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ก็ราคาแบตมัน ก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อตามร้านท้องตลาดก็ไม่เกินห้าร้อยนะครับ แบต ของหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับใช้ เจ็ดแอมป์นะครับผม นี่ครับ มันจะใช้เจ็ดแอมป์นะครับ ใช้เจ็ดแอมป์แต่ผมใช้ใช้รุ่นนี้ครับสิบสองโวลต์ครับ สิบสองโวลต์เจ็ดแอมป์นะครับ ผมใช้ของ โอ ดี นะครับ มันจะไม่แพงครับแล้วก็ไฟก็แรงเลยแล้วก็ดึง ไขควงขันจีบแล้วตรงนี้ ก็ดึงขึ้นแล้วก็ ขัน ขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับผม ขันขั้วแบตออกนะครับ ก็ทำไม่ยากครับผม ขันขั้วแบตออก ทั้งสองขั้ว ทำเองได้ง่ายนะขอให้เข้าใจครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำนี่มันต้องมีบางอย่างก่อนนะครับต้องมีใจครับ เราต้องมีใจก่อนนะถ้าไม่มีใจยังไงก็ทำไม่ได้ครับถึงอะไรเครื่องมืออะไรจะครบอย่างนี้ไม่มีใจก็ทำไม่ได้ครับ ย่ำแบตเก่านะครับ สิบสองโวลต์เจ็ดแอมป์นะครับผม เดี๋ยวผม จะเอาแบตใหม่เข้าไปเลยนะครับ ส่วนขั้วบวก ขั้วบวกอยู่ฝั่งซ้ายมือครับฝั่งผมนะครับ ขั้วบวก ก็ตาม แดงบวกดำลบเลยนะครับผม เราก็ใส่ขั้วขั้วในก่อนก็ได้นะครับ เพราะผมทดสอบแล้ว ใส่ขั้วในก่อนก็ได้นะครับ มันจะขันยากนิดนึงครับ ต้องหาอะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับผม ครับผมก็ได้ทำการใส่แบตไปที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ แบตใหม่นะครับ โอ ดี ครับ เจ็ดแอมป์นะ สิบสองโวลต์ เจ็ดแอมป์นะครับ เดี๋ยวผม จะมาสตาร์ทให้ดูครับ ให้ทุกคน ฟังเสียงปั๊ม ดูดน้ำมันนะครับ ปั๊มติ๊กครับ ถ้าเกิดว่าไฟมันแรงมันจะดังตื้นครับ ถักใต้ถังน้ำมันครับ ครับ ตัวนี้สำคัญดูผมจะสตาร์ทให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวบีบแตรให้ดู ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ เบาะนั่งนะครับ คนขับแล้วก็คนซ้อนนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ